รถ D-Max ตู้ทึบพร้อมวิ่งงานสภาพสวยเหมือนใหม่ไมล์น้อยเพียง สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป๊บมาพร้อมกับรถกระบะรุ่นหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถตอนเดียวมาพร้อมกับตู้ทึบนะคะ พร้อมวิ่งงานนะคะ สภาพสวยนะคะ และที่สำคัญไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ วันนี้น้องแป๊บจะมารีวิวเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ ISUZU D-MAX นะคะ Spark เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสภาพของเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ สภาพสวยเหมือนใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของสภาพด้านหน้ากันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของรถ ISUZU D-MAX นะคะคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือในสมุดอาจจะเขียนว่าสีเทานั่นเองนะคะคันนี้เป็นสีสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีดำซึ่งตัดกับสีตัวรถนะคะทำให้รถดูโดดเด่นมีโลโก้นะคะ เป็นโครเมียม ISUZU D-MAX นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างไสวในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับดวงไฟหน้าดวงโตนะคะ พร้อมเพิ่มทัศนวิสัยนะคะในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยสภาพด้านข้างก็เป็นสีตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รอบๆคันเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับรองเท้าคู่หน้านะคะ ซึ่งเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เป็นล้อแม็กเวลนะคะ ยางเป็นปีปัจจุบันเลยนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นยางขอบ สิบแปด กันเลยนะคะ เรียกได้ว่าล้อของเราแต่งมาให้สวยงามนะคะสำหรับล้อแม็กเวลของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพด้านข้างสำหรับรุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะพามาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็มือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวสปาร์คนะคะ มีไฟนะคะ ที่แก้มข้างนะคะ เป็นไฟทับทิมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราตามมาด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของล้อบรรทุกนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นยางมิชลินนะคะ เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง นั่นเองนะคะ ยางของเขามีผ้าใบหนาถึง แปด ชั้นนะคะ เรียกได้ว่ารองรับน้ำหนักได้อย่างดีเลยนะคะ เป็นยางใหม่แม็กใหม่เหมือนกันนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เป็นล้อบรรทุกนะคะ เพื่อเพิ่มการบรรทุกให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะน้องแป๊บจะมารีวิวในส่วนของตู้นะคะสำหรับตู้ของเรานะคะ เป็นตู้ใหม่นะคะ ตู้ใหม่แกะกล่องนะคะ ความสูงประมาณสองเมตรสิบนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมในส่วนของสภาพภายในกันบ้างนะคะ บอกได้เลยว่าตู้ของเรานะคะ มีขนาดกว้างขวางมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจะใส่กล่องพัสดุนะคะ สิ่งของภาชนะต่างๆนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยคันนี้ภายในสวยนะคะ ตู้ใหม่นะคะก็เป็นไม้กระดานอัดอย่างดีนะคะ แข็งแรงอย่างหนาเลยนะคะ ใครที่จะนำรถไปบรรทุกนะคะ วิ่งเคอรี่นะคะ หรือว่า เจ เอ็น ที นะคะ Express ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการขนส่งทางโลจิสติกนะคะคันนี้ต้องรีบจัดมากๆเลยนะคะอย่างแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพช่วงล่างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเบรกยังใช้งานได้แบบปกตินะคะ แต่ที่สำคัญเราตกแต่งในส่วนของดามกระบะหลังนะคะ เพื่อสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นเขาจะชอบแต่งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพช่วงล่างกันบ้างนะคะสำหรับช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ มีส่วนของอ่าล้อนะคะ สแปร์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแหนบนะคะ ก็จะมีในส่วนของหกชิ้นนะคะสำหรับแหนบของเรานั่นเองนะคะ โช้คก็เป็นโช้คธรรมดานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าใครที่อยากได้คันนี้นะคะ สภาพช่วงล่างเดิมๆนะคะ สภาพสวยนะคะ เหมือนใหม่นะคะ ใหม่น้อยๆต้องรีบจัดเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าตัวเครื่องของรถนะคะ เป็นตัวเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นในส่วนของตัวเครื่อง ดี ดี ไอ นั่นเองนะคะ ตัวเครื่องใหม่นะคะ สภาพใหม่เอี่ยมอ่องนะคะ ตัวคานก็เป็นคานเดิมๆจากโรงงานนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดนะคะ เรียกได้ว่ามีในส่วนของอาร์คแต้มสีนะคะ ยังมีแต้มมาให้ครบทุกจุดเลยนะคะเรียกได้ว่าคันนี้ใครอยากได้รถสภาพเดิมๆนะคะ เราสามารถเช็คดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กดดูนะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะมีในส่วนของแผงกันความร้อนมาให้อีกด้วยนะคะ สามารถตรวจเช็คเลยนะคะ แผ่นเพจนะคะ สามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการรถนะคะ สวยๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะน้องแป๊บขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max ของเรานะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพภายในรถกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับโทนสีดำนะคะ ดูโทนเข้มนะคะ ดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ สภาพเหมือนใหม่กันเลยทีเดียวนะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ เป็นสีเทานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะเดิมๆนะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะสามก้านนะคะ มีส่วนของ เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ มาพร้อมความปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้เราก็ดัดแปลงมาเป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วนะคะสำหรับกระจกนะคะ ทั้งฝั่งซ้าย ฝั่งขวานั่นเองนะคะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ control กลางกันบ้างนะคะสำหรับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ฟังก์ชันวิทยุ เอ็ม พี สาม นะคะ ก็สามารถใช้งานกันแบบปกตินะคะ โอ้โห สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เลื่อนสถานีได้เลยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เถิบลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันแอร์นะคะ ก็เป็นระบบ manual นะคะ สามารถปรับระดับตามความต้องการได้เลยนะคะ อยากได้ความเย็นขนาดไหนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกก็ลดความเย็นได้เลยนะคะ คันนี้นะคะที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ manual นะคะ เป็นเกียร์ใหม่นะคะ บอกได้เลยเป็นเกียร์ใหม่หกสปีดกันเลยทีเดียวนะคะ เบาะของเขานะคะสำหรับ Isuzu D-Max นะคะ จะออกแบบมานะคะสำหรับเอนนอนได้เลยนะคะ เบาะออกแบบมาเพื่อ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะคะในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะใครที่อยากได้รถทำเงินทำงานนะคะ ไมล์แค่หลักหมื่นน้องแป๊บแนะนำคันนี้เลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเก้า กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นรถประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ ก็ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพาคุณลูกค้านะคะ ทุกๆท่านไปทดลองขับกันก่อนนะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ ก่อนขับขี่รถทุกครั้งนะคะ เราต้องสวมเข็มขัดนิรภัยนะคะ เพื่อพาเพื่อความปลอดภัยทุกๆครั้งในการขับขี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะตามน้องแป๊บมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ การออกตัวของเขานะคะ ค่อนข้างจะนุ่มมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เราก็ใช้งานนะคะ ได้ง่ายนะคะ การออกตัวค่อนข้างจะง่ายเบานะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็สามารถนะคะ ตีคืนแบบรวดเร็วนะคะ มากๆเลยนะคะ ไม่สะบัดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ บอกได้เลยถึงเป็นเครื่อง พันเก้าร้อย นะคะ แต่สภาพการออกตัวนะคะ ของเขาค่อนข้างจะ เงียบนะคะ เบาสบายนะคะ ออกตัวง่าย นี่เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถทำงานทำเงินอยู่นะคะ อยากได้รถเหมือนใหม่สภาพสวยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมขับขี่นะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใครที่อยากจะได้รถนะคะ พร้อมวิ่งงานใช้งานก็สามารถนะคะ ติดต่อน้องแป๊บได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราขี่ถนนปกตินะคะ ก็สามารถไปได้ทุกทั่วทั่วทุกที่ทุกแห่งได้เช่นเดียวกันนะคะ รถคันนี้เป็นรถเชิงพาณิชย์นะคะ พร้อมวิ่งงานเราจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถที่คุณลูกค้านะคะ หลายๆท่านนะคะ ต้องการมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้เพราะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เราก็อยากได้งานมีเงินนะคะ รองรับอยู่นะคะ เรียกเรียกได้ว่าเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะสำหรับรถทำเงินทำงานเป็นรถตู้ทึบนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพาไป ขี่ขึ้นเนินนะคะ รถแบบนี้ก็ขี่ขึ้นเนินได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสี่คูณสี่นั่นเองนะคะ การออกตัวนะคะ นี่เลยนะคะ การเร่งทำรอบของเขานะคะ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าอัตราการกินน้ำมันของเขานะคะ จะน้อยกว่าเครื่องสามพันอยู่แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ของเรานะคะ คันนี้ นี่เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้นะคะ น้องแป๊บก็ได้พาคุณลูกค้านะคะ ไปชื่นชมทั้งสภาพภายนอก สภาพภายใน แล้วก็ภายในตู้ แล้วก็ในส่วนของสภาพห้องเครื่อง บอกได้เลยคันนี้ใครได้รถคันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องแป๊บขอย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ ISUZU D-MAX นะคะ Spark เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า บี นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จดปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาเปิดมาพิเศษมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กคู่หน้า ล้อหลังเป็นล้อบรรทุกนะคะ และที่สำคัญได้ในส่วนของตู้ทึบนะคะ ความสูงประมาณ สองเมตรสิบนะคะ ราคาพิเศษสุดๆนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ คันนี้สามารถจัดฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัตินะคะ เดี๋ยวแป๊บจะพาไปทดลองขับกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถคันนี้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ เลขไมล์อยู่แค่ สี่หมื่น กว่ากิโลนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะคะ มามอบให้สำหรับคุณลูกค้านะคะ ใครที่สนใจโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด เก้าเก้าเก้า นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ รีบโทรมาหาน้องแป๊บตอนนี้นะคะ คุณจะได้สิทธิพิเศษก่อนใครๆแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย